สวัสดีครับคุณวิรสุดาครับวันนี้เป็นวันเปิดร้าน วินเซ็นท์ เซ็นเตอร์ เซอร์วิส สาขาอำเภอท่าศาลาครับเอ่ออยากจะรบกวนสอบถามคุณวิรสุดานิดหน่อยนะครับว่าทำไมถึง เลือกเปิดร้าน วินเซ็นท์ เซ็นเตอร์ เซอร์วิส และก่อนหน้านี้คุณวิรสุดาทำอะไรมาก่อนนะครับ
ค่ะก็ก่อนหน้านี้นะคะก็คือทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะคะอยู่บริษัทเอ่อผลิตเครื่องสำอางนะคะก็คือเป็นในส่วนของระดับเจ้าหน้าที่บุคคลนะคะ ก็รู้สึกว่าคือเราทำตรงนี้มาระยะหนึ่งคือประมาณเกือบสิบปีมันก็คือหนึ่งเริ่มจะอิ่มตัวว่าเราเป็นพนักงานประจำอยู่นะคะก็คิดมองว่าเอ่อเหตุผลอย่างหนึ่งคืออยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านด้วยแล้วก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็คือไม่อยากจะกลับมาเป็นลูกจ้างก็เลยมองหาธุรกิจที่เราสามารถทำได้แล้วก็เป็นงานที่เราคิดว่าเราเราเคยสัมผัสก็คือเราอยู่ในออฟฟิศนะคะงานลักษณะนี้ก็คือเป็นงานที่เราเราเคยทำมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่า ร้านสารพัดบริการวินเซนต์ก็เป็นร้านเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเพราะว่ามีบริการที่ค่อนข้างจะหลากหลายที่จะให้ลูกค้าได้เลือกนะคะแล้วก็คิดว่ามันก็คือท้าทายความสามารถเราด้วยอะค่ะที่จะทำหลายๆหลายๆตัวค่ะ
ถ้าหากมีนักลงทุนที่สนใจอยากจะลงทุนนะครับแต่ไม่รู้จะลงทุนอะไรดีนะครับคุณวิรสุดามีข้อคิดเห็นหรือมีข้อแนะนำอะไรกับนักลงทุนที่ตอนนี้อยากจะลงทุนอยู่ไหมครับ
อืม ก็ ก็คือคิดว่าก็คือคงจะให้เขาเอ่อดูถึงความถนัดของเขาก่อนนะคะว่าเขาสนใจอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อให้เขาแนะให้อ่าเหมือนให้เราแนะนำเราก็คือแนะนำในในธุรกิจที่เราคิดว่าเราไม่เรามั่นใจเหมือนวินเซนต์นะคะก็คิดว่าเอ่ออาจจะแนะนำเขาในส่วนของเอ่อข้อดีในการทำธุรกิจเหล่านี้เท่าที่เราจะทำได้เท่าที่เขาจะสนใจอะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นที่คุณวิรสุดาเลือกวินเซนต์เพราะว่าหนึ่งศึกษาธุรกิจมาดีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ไปลองฝึกประสบการณ์ในการฝึกอบรมของทางเรานะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่เหมือนกับเรามีความมั่นใจมากขึ้นคือหนึ่งอย่างน้อยเรามั่นใจว่าที่ว่าคือเขาเอ่อให้ให้ความรู้กับเราเต็มที่แล้วก็อย่างน้อยก็คือยังช่วยเหลือ support เราในทุกๆด้านอยู่อะค่ะ
ครับ ครับอืมงั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิรสุดามากนะครับและขอให้ร้าน เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ